สวนกล้วยเกษตร ประมาณบ่พอไร่ดอก กล้วยนิดนึง งามครับ ผู้เฒ่าปลูก นั่นน่ะ สระน้ำอยู่พุ้น อันนี้ทุ่งนา ประมาณ 2 ไร่กว่าๆ ก็เคยหว่านข้าวเหนียวเตี้ยสอบหนึ่ง ได้ข้าว 114 สอบ ตรงนี้ เบิ่งน้องสา นี่ผู้เฒ่าปลูกไอ้น้อยนา บักกูดบักนาว เศรษฐกิจพอเพียง งามคัก ผู้ใดสิเฮ็ดก็ลองเบิ่ง เป็นความสุขนะครับ